สวัสดีครับ รายการจริงหรือหลอกหมอบอกให้พบกับผมนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์นะครับ จะมาไขข้อข้องใจปัญหาต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็น fake news หรือว่าเป็นคำถามต่างๆ จากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้โชคดีมากๆเลยครับ ที่เราได้พบกับสูตินารีแพทย์คนเก่งของเรา อาจารย์แพทย์หญิงศิรยา อาจารย์อยู่ในสายกับผมนะครับ อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยผมผมเจอ เพลงอยู่เพลงหนึ่งครับอาจารย์ ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนนึกขึ้นมาได้ คนมันไปไหนไม่ได้อาจารย์สี่ทุ่มก็ต้องอยู่แต่ในบ้านเนี่ย
ค่ะ
สี่ทุ่มถามนิดนึงครับอาจารย์ ถ้าตอนนี้จะมีลูกเนี่ย จะติดโควิดไหมอาจารย์
ก็ต้องถามก่อนว่าเอ๊ะที่คำว่าอยากมีลูกเนี่ยหรือว่าตอนนี้อยากมีลูกกันเนี่ยอยากมีวิธีไหน
เฮ้ย
อ่า
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีลูกมันมีหลายวิธีเหรออาจารย์
เพราะว่า
ผมรู้วิธีเดียวนะอาจารย์
ต้องคุยก่อนว่าตอนนี้ที่เวลาอยากมีลูกกันคนส่วนใหญ่พออยากมีลูกเขามีสองความคิดเห็นในหัวนะคะหนึ่งมีเอง ดี ไอ วาย ตามธรรมชาติปิดไฟเข้ามุ้งนอนแบบที่เฮียว่าเลยกับอย่างที่สองอยากมีลูกเดินมาหาหมอคุณหมอขาช่วยหนูหน่อยหนูอยากมีลูกใช้วิธีกลไกทางการแพทย์ให้ช่วยมีลูกก็ต้องแบ่งเป็นสองอย่างก่อนคราวนี้พอมาคำถามนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องมาตอบต่อว่าเฮ้ยแล้วคนที่บอกว่าเฮียบอกว่าอยากมีลูกเมื่อกี้หรือที่คุณหมอเจบอกว่าอยากมีลูกเมื่อกี้เนี่ยเขาอยากมีวิธีไหน
เออ อ๋อ อืม อ่า
ถ้าบอกว่าเอ๊คุณหมอคะหนูไม่ได้อยากเดินไปหาหมอเลยค่ะหนูเพิ่งแต่งงาน
ฮะ อ่า
แรงยังมีทั้งผู้หญิงผู้ชายบอกหนูขอ ดี ไอ วาย ด้วยตัวหนูเอง
อืม
ก็ต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้ทางการแพทย์นะคะแล้วก็มาตรฐานทั่วโลกเนี่ยไม่ได้ห้ามไม่ได้ถึงขั้นห้ามให้มีด้วยวิธี
อืม
ดี ไอ วาย by ปิดไฟนอนนะคะคำว่า ดี ไอ วาย by ปิดไฟนอนยังมีได้ตามปกติดังนั้นไม่ต้องถึงขั้นว่ากินยาคุมกำเนิดคุมกำเนิดวิธีต่างๆเพื่อไม่ให้มีลูกในช่วงนี้หรือกังวลจนเกินไปยังสามารถมีได้อยู่ถ้าเป็นวิธี
อืม
ดี ไอ วาย แต่คุณหมอบอกว่าถ้ามันพอเลื่อนได้หรือยังไม่มีช่วงนี้ได้ระบาดหนักเยอะๆอันนี้ก็อาจจะควรจะเลื่อนไปก่อนนิดนึงนะคะแต่ไม่ได้ถึงขั้นให้คุมกำเนิดนะคะอันนี้วิธีแรกนะส่วนวิธีที่สองบอกว่าเอ๊ะคุณหมอขาหนูอยากมีลูกเหมือนกันค่ะแต่หนูไม่อยากจะขึ้นเตียงกันเองเหนื่อยเหนื่อยเห็นหน้าสามีก็หมดแรงแล้วก็มาหาคุณหมอค่ะคราวนี้เราบอกว่ามาหาคุณหมอไอ้วิธีมีลูกแบบนี้เนี่ยมันมีหลายแบบต้องบอกกันว่าในคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยให้ทำรอบที่ทำอยู่จนจบ
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นกินยากระตุ้นไข่อยู่ฉีดเชื้ออยู่กระตุ้นทำตัวอ่อนอยู่ให้ทำจนจบแต่จะยังไม่เริ่มรอบใหม่ในช่วงนี้นะคะ
อืม
ถ้าเริ่มรอบใหม่ในช่วงนี้คุณหมอก็มักจะทำจนถึงขั้นแช่แข็งตัวอ่อนไว้ทั้งหมดแต่ยังไม่ย้ายตัวอ่อนกลับไปให้นะคะรอให้ทุกอย่างสงบก่อนแล้วค่อยมีโปรเซสนั้นต่อไปค่ะ
อาจารย์ ดี ไอ วาย เนี่ย เขาบอกให้ห่างกันสองเมตรทำไงอาจารย์
อ่าคำว่า ดี ไอ วาย ห่างกันสองเมตร ต้องใช้ก่อนอาจจะมีหลายๆคนเห็นใน Facebook เนาะมีเพศสัมพันธ์สองเมตรระยะห่างกันท่านู้นท่านี้ไม่ต้องดูเยอะนะคะจริงๆแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าทางการแพทย์เขาจะมีคำว่าโควิดมันออกมาทางรูไหนได้บ้างนะคะ
อืม
รูที่มันออกแน่ๆช่องคอช่องจมูกไอ้รูพวกนี้ออก อีกรูนี้ที่เขาบอกว่าออกคือรูออกมาแล้วเป็นถ่ายออกมาเป็นอุจจาระรูนี้ก็ออก แต่รูที่ณตอนนี้ตรวจถึงณปัจจุบันแล้วมันไม่ออกคือสารคัดหลั่งในช่องคลอด
อืม
ยังตรวจไม่ได้เจอโควิดในสารคัดหลั่งในช่องคลอดนะคะ
อืม
แล้วก็มามี paper การศึกษาล่าสุดเอาน้ำเชื้อผู้ชายไปตรวจดูว่าในน้ำเชื้อผู้ชายเนี่ยมีตัวโควิดลงไปด้วยไหมก็ณปัจจุบันก็ยังไม่เจอเพราะฉันถามว่าเฮ้ยมีเพศสัมพันธ์ก็น้ำเชื้อผู้ชายช่องคลอดผู้หญิงอย่างนั้นก็ต้องไม่ติดโควิดสิ ก็ต้องถามกลับไปว่าสามารถมีเพศสัมพันธ์โดยใช้แค่ช่องคลอดและน้ำเชื้อผู้ชายทำได้ไหม
อืม
ถ้าจินตนาการในหัวท่านภาพท่านไม่ได้เป็นแค่สองสิ่งนี้มาจ้าเอกันก็ตอบว่า ขบวนการอื่นๆมันทำให้ติดได้อยู่ถ้าท่านต้องมีจูบมีใช้มือมีจุดๆๆและจุดๆๆๆเพราะฉะนั้นถ้ามีอื่นๆอยู่อื่นๆนั้นติดแต่ถ้าถามว่าท่านสามารถแค่ช่องคลอดกับน้ำเชื้อมาเจอกันได้ณปัจจุบันสองสิ่งนี้ไม่มีโควิดอยู่เพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เจอกันเท่านั้นไม่น่าจะติด
โอ้โห
แต่ถ้าท่านทำไม่ได้ก็ต้องตอบว่ามีความเสี่ยงดังนั้น ทั่วโลกนะปัจจุบันเขาเลยบอกว่าถ้าจะมีจริงๆมีเพศสัมพันธ์จริงๆจึงอยากให้มีแค่คู่ของท่านนะคะมีแค่คู่ของท่าน
อืม
แล้วก็ต้องคิดด้วยว่าคู่ของท่านไม่ยุ่งกับกลุ่มเสี่ยง ไม่ยุ่งกับกลุ่มเสี่ยงต่างๆไม่ได้ออกไปเพ่นเพ่พเนจรอะไรต่างๆไม่ได้ไปใช้ชีวิตในความเสี่ยงแล้วอยากจะมีแค่คนของเราคนเดียวก็ได้เพราะมันถือว่าจำกัดให้วงอยู่ในจำกัดของเราดังนั้นถ้ามีแค่วัน
อืม อืม อืม
by วันหนึ่งต่อหนึ่งปิดไฟเข้ามุ้งนอนอยากจะ ดี ไอ วาย คุณหมอไม่ได้ห้ามนะคะจ้ะ
เห็นภาพครับทุกท่านเห็นภาพชัดเจนไม่ต้องจินตนาการไม่ต้องหลับตาอาจารย์ศิริยาพูดให้เราเห็นภาพแบบชัดเจนนะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ทุกท่าน ดี ไอ วาย แปลว่า do it yourself ท่านทำเองนะครับไม่ต้องมาถามผมว่าทำยังไงผมก็คงบอกท่านไม่ได้หรอกครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์ศิริยามากนะครับที่สอนเราวิธีการใช้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดี ไอ วาย ในช่วงโควิดยังไงให้ปลอดภัยเพื่อที่จะมีทายาทหรือเบบีตัวเล็กๆนะครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ